ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่กำลังจะลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ สองศูนย์สอง ปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถธรรมดาขบวน สองศูนย์สอง โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองปรากฏ ทับกฤช บึงบรเพ็ด ปากน้ำโพ และนครสวรรค์ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ